สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน ติดตามทางช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาขึ้นไปกินข้าวป่า เทิงสวนเทิงไฮ่เลย เทิงภูเทิงผาพี่น้อง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว กองข้าว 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 ผัก เดี๋ยวจั่งไปหาแนวกินข้างหน้า ว่าสิได้อิหยังพี่น้อง ออกจากซอยปากทางหน้าบ้านมาแล้ว ไปกับรถประจำตำแหน่ง รถกู้ชีพ เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะติดตาม ใส่หมวกกันน็อกกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะติดตามเด้อ ไปฮอดสวนฮอดไฮ่ก่อน ว่าสิได้หยังแนวกินพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเลยครับ เด้อพี่น้อง ขณะเดินทางมาฮอดหม่องไอ้หลังวัดอิติสุขโตแล้วพี่น้อง สิเดินทางไปไฮ่ ขึ้นไปหากินข้าวป่า ชมบรรยากาศระหว่างเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศแถวนี้ ภูเขาสวยงาม ป่าไม้เขียวขจีพี่น้อง การเดินทาง ชมบรรยากาศไป เสียงอาจสิบ่ชัด เนื่องจากกำลังขับรถเด้อพี่น้อง จะได้ก็ให้บรรยากาศหรือภาพมันบรรยายไปในตัวเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ อีกไกลอยู่พี่น้อง จั่งสิฮอด อยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศรอบๆ ข้างทาง ระหว่างเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ดูเอาพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวบนเขาบนป่า หลังจากอยู่ทะเลมาพอสมควร นี่เป็นด้านหลังวัด ปิติสุขโตครับพี่น้อง พระเพิ่นกำลังพัฒนา สงสัยสิมีงานบุญ หรือเปล่าไม่ทราบ พี่น้องเบิ่งเอาบรรยากาศ เดี๋ยวขอหยุดภาพไว้ก่อนพี่น้องขับรถ ในการเดินทาง อันตราย ขอหยุดภาพไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาถึงหม่องแล้วครับพี่น้อง นี่แหละหม่องนี้แหละหม่องสิมากินข้าวปลา เนี่ย คือภูเขา นี่เป็นโครงการบ้านลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะคอยติดตามเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ก็ไปจอดซื้อแวะซื้อของกินแหน่ นิดหน่อย เพื่อมาฝากหลาน ซื้อขนมนมเนย เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยพบกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ มื้อนี้พามาเที่ยวป่าพี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันแล้วเด้อมาถึงฮอดถึง ป่าถึงเขาแล้วภูเขาลำเนาไพรพี่น้องข้างหลัง จังใดก็ พามาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆพี่น้องแสงเสียงอาจสิ บ่ค่อยได้เท่าใดเด้อพี่น้อง อยากให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่คือชายเขา หมู่บ้านหนองเหียงพี่น้องนี่มันสิมีแต่โครงการ กำลังขึ้นผมพามากินข้าวปลาพี่น้องข้าวเหนียวเพีย กินแบบธรรมชาติเลยพี่น้องลมดีขนาดนี้ ได้แหนมหมู มาสองก้อนกับผักที่พกมาจากบ้านเลยพี่น้องพริกเผือก เดี๋ยว จับเขาง่ายไปเขาเศร้าเนี่ยพี่น้องมากินอยู่ป่าอยู่เขา เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานก็บ่มีหยังมาฝากดอกได้แหนมหนังหมู อ่ะ ลูกโดดนี่แหละ กับผักนี่เนาะ มาฝากมาฮอดมาถึงเด้อขอให้มีความสุขความเจริญ ทุกๆท่านทั้ง FC สาธุ มามามาพี่น้อง ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮงค้ำคูณมีโชคมีลาภทุกๆคนเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ มามาพี่น้อง มาห้องทองนำกัน เบิ่งบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่สิก็โอเคพี่น้อง มีแต่เขาเลยพี่น้องล้อมรอบบรรยากาศดีร่มดี มีฮ่มบักแต้ ดำบ่พี่น้อง คือเป็นสีดำๆ มืดๆ มันสะท้อนแสง เสาร์อาทิตย์มาเที่ยว วันหยุด มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา บ้านลูกบ้านหลาน โต๊ะนั่งโต๊ะนั่งก็บ่มีหรอกครับ นี่ก็วางใส่ท้ายมอไซค์ลูก เอาแบบบ้านๆ แบบเรียลไทม์ที่เพิ่ม ธรรมชาติ โครงการกำลังขึ้นอยู่พี่น้องแถวนี้ นี่ข้างหน้าผมเนี่ย วันเสาร์ช่างบ่ค่อยมาคือจั่งใดบุ บ่เห็นคนก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอกได้ครับ นั่งย่อๆ นั่งย่อๆ กินรถพี่น้อง <coughs> เขาลูกข้างหน้าผมเนี่ย เขาจะว่าเป็นพระราชตำหนัก แต่ว่าตำหนักหยังเราผมก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย แต่มีเจ้าหน้าที่เขาเจ้าแล่นขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่เด้ ร่มดีครับน้อง ลุกๆ นั่งๆ ขอโทษขออภัยเพื่อน ปวดขา เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศรอบๆเขาไงพี่น้อง เนี่ยโครงการเขาเจ้ากำลังขึ้น ข้างหลังพี่ นี่เนี่ยเขาลูกเนี่ย เขาจะว่าเป็นพระตำหนักอยู่ข้างบน ผมก็บ่รู้ว่าคือตำหนักหยังนะพี่น้อง แต่รอบๆนี่เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง เนี่ย ก็สิมืดๆ ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันสะท้อนนะพี่น้อง เอาแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง แบบเรียลไทม์เลยเด้อ ส้มหมู แหนม มากินข้าวป่าพี่น้อง เฮามันจะเอาดีบ่ได้หรอก จังซี่ล่ะ อยู่ในป่าในเขา บ่มีโต๊ะมีเก้าอี้ แสดงว่ามีสั่งอยู่พี่น้อง ผมนี่ก็สิมีช่างมาพักเที่ยงอยู่ ผมว่ามากินมันแป่นนะ จักที่ผู้ใด เด้อ ขออนุญาตเด้อครับ มันถ่ายคลิปไปเสือก ถ่ายคลิปถ่ายหยังขออนุญาต เข้ามาใส่ห่มใส่เงาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเถอะพี่น้อง ว่ามื้อนี้มากินข้าวป่า เด้อ บ่าวหนวกมาเด้อ มากินข้าวป่านำกันมื้อนี้ <coughs> พี่น้องทุกคนนั่นแหละ FC ทุกๆ ท่าน พามาชมบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพรพี่น้อง ขมิ้นขาว แซ่บบ่แซ่บเนาะ ข้าวหมดกล่องหนึ่งเลย <coughs> แหนมสองอัน <coughs> มันเลยแซ่บพี่น้อง บรรยากาศ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป่าเขาลำเนาไพร เนี่ย บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง มีแต่เขา มีแต่ป่า บรรยากาศแบบชายเขาลำเนาไพรพี่น้อง ได้มาเก็บบรรยากาศแบบนี้เบิ่ง ภาพเสียงอาจจะบ่ชัดเจน ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายละเอียดเท่าใด ตั้งแต่เดินทางมา จนมาฮอดตามสัญญาแล้วว่ามากินข้าวป่า ก็พาพี่น้องมากินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลย บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หม่องนี้บ่ฮู้ว่าที่ผู้ใด บ่ได้ขออนุญาตก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ก็มารีวิวถ่ายภาพกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก เอา สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมจากลาพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ